โหแกตอนแก
แก
เอ้าเฮ้ย
มันหัวโล้นมันหัวโล้นขี้หัวโล้น
เฮ้ยเมื่อกี้กูได้ยินเขาบอก
ฮัลโหลเฮเล่ก็ตัดผมทรงในอะแก
โอ้
มาแก
ไอ้เฟรมมึงขับรถแท็กเหรอ
ใช่ครับแท็กเพื่อน
ไอ้เฟรมได้ข่าวว่าไปได้ไปบัฟกับปีศาจด้วยดิ
เออบัฟกับปีศาจแม่งให้กูป๊อกเก้าเลยเฮีย
ทำไมวะ
กำลังบัฟอยู่เลยแม่งยิงกูล่วงรถป๊อกเก้ากูเลยสัตว์
ไอ้เฟรมตายข่วยมันอุ้มกูก็สาช่วยมันสุดแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โหมึงยิงไม่โดนเลยเพื่อนเมื่อกี้
มันยิงไม่โดนยังไงกูยิงมันล้มก่อนมันในนี้ก่อนมันจะอุ้มอีก
โอเคโอเคไปเพื่อนเอา
หนีแม่ใครหุย
เกิดเป็นไรอ่ะเดี๋ยวไฟตกไม่รู้ตัวนะ
มาแล้วไอปอนมาแล้ว
เพื่อนมีเวลา15ที่เพื่อนลองดูสิ่งที่กูส่งไปในเฟซดิสมมติถ้ามึงเจออย่างเงี้ยแล้วเขาอยู่กับมึงอ่ะในรถอ่ะมึงจะให้เขาออกรถปะ
หมูกรอบอยู่ว่าหมูกรอบ
อย่างเงี้ยอันนี้เปิดจอได้นะ
ตีแม่ใครหี
โหลพี่ก๊อตอยู่ไหมพี่น้า
แล้วมึงเจออย่างเงี้ย
ต้องลงเล่น
เจออย่างเงี้ย
น้าก็ถามว่าต้องลงเล่นหรือต้อง
ไม่ถ้าเขาสมมติว่ามึงเป็นในรีสอร์ท
ดีกว่านะไฟที่แล้วไม่ได้ลง
แล้วมึงจะให้เขากลับบ้านปะ
ไม่ให้กลับหรอก
ยิงกดไปเยอะ
เย็ดทั้งคืนอ่ะ
ถ้าน้ามั่นใจปืนน้าก็เล่นปืนครับ
ดูได้
มึงลองแชร์จอยให้เด็กดูดิ
ชอบบ่นว่า
เดี๋ยวลองแชร์จอย
อยู่รถจี๊ปแล้วมันล่วงง่ายอะไรเงี้ยไม่รู้
เปลี่ยนรถมาแล้วเปลี่ยนรถมาแล้ว
โอเคครับงั้นก็ตาม
แล้วมึงเจออย่างนั้นแล้วเขามาหามึงอย่างเงี้ยแล้วเป็นในรุ่น FiveM ตอนนั้นมึงไม่มีแฟนอย่างเงี้ยแล้วเขามาหามึง
โอเวอร์แชมป์
มึงใจเขาแบบออกถ้ำปะ
ว่าไง
มึงรอรับเพื่อนที่อุ้มศพรอบที่แล้วมึงก็ไม่รอรับ
ต้องไปในรีสอร์ทตรงนั้น
ไอ้เหี้ยกูกลัวกลางไฟ
มึงไปเมนดิมึงไปเมนมึงไปเมนดิว่าโดนแน่โดนแน่คืนนี้โดนแน่
ไม่เอา
โดนเย็ดแน่
เพื่อนเรียกถอยหลังคนเพื่อนเสียหลักหมด
ผมไม่ต้องล็อกรถก็ได้เหมือน
อย่างเงี้ยไม่ต้องอย่างเงี้ยให้เขามึงเอาอย่างงี้มึงจะจัดให้เขาแบบยังไงบ้างอ่ะเนี่ยน้องพูดให้กูฟัง
เย็ดทั้งคืน
หมดแล้วสำหรับ Q&A
ทั้งคืน
ทีนะเตรียมฟัด
มีอะไรอยากถามซอมไหม
กูติดแล้วกูติด
ไม่มี
ลูกตะโบ
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ตรงหน้า
เย็ดกันยังอ่ะถามดิเย็ดกันยัง
6 นาทีให้เวลา
ถามดิเพื่อนมึงเม้นถามดิเย็ดกันยังอ่ะ
เอ้ย
ไอ้ควายพ่อกูเสียโบทเพชรยินดีดิ
เสียโบทเพชรยินดี
ไอ้เฟกบอกว่าเสียโบ๊ท
เล่นเล่นเล่น
ของพี่เติ้ลคือคำถามอะไรอ่ะ
อ้าพ่อมันทำไมอ่ะ
ซอเป็นคนลึกลับค่ะ ถ้าเกิดทุกคนเห็นหน้าแล้วทุกคนจะแบบรู้ว่าซอคือใคร คือแบบว่าซอเป็นดาราฮอลลีวูดแฝงตัวอยู่
โอ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
ว่าโดนเย็ดแน่มึงเชื่อกูเหอะ
ซอเป็นเอ
ไอตอหำแข็งอยู่ด้วยกูบอกเลยไอดอแข็งอะ
เข้ามาอยู่แบบแฝงตัวเข้ามาอยู่ในประเทศไทยแบบอยู่ในโลกเรา
อันนี้คือไม่มีอะไรจะคุยแล้วจริงๆใช่ไหม
ก็เลย
เพื่อนมึงว่าโดนไหม
ได้เป็นบุคคลแบบ
เขาดูว่าโดนไหม
ทุกคนจะไม่มีชีวิตรอดอีกต่อไป
เอาอย่างงี้กูอยากรู้สมมติถ้า
คุยคนดู
สมมติถ้านะเขามาอยู่เขามางาน meeting แล้วไอ้ซอเมาแล้วย่าหวานกินแบบยันเช้าเหลือมึงกับกู
กูล่อเลยแหละกูล่อเลยแหละ
สอบปรับวง
กูเอาพุนอะแบบสองน้ำสี่น้ำอะ
เฮ้ยทำไมมึงความคิดตถุนหมาอย่างนั้นน่ะ มึงอิจฉาน้องน่ะไอ้เหี้ย มึงอิจฉาน้องจัดเลยอ่ะ
ด่าพี่หน่อย จะได้ตีแล้ว ฮะ ทำไมต้องด่ากูด้วยเนี่ย พี่ฮะอะไรเนี่ย ใจเย็นๆนะ เอ้ยเสียไม่ได้กลืนครับ XD ไม่ไหว
พี่ตอนด้วยเหรอพี่ตอนผมอยากเล่นพี่
จริงเหรอ
ผมขอไปเล่น story ด้วยครับผมจะไปช่วยเสียไม่ได้ ใจผมว่า
พี่ก็อยากไปช่วยน้องเล่นเหมือนกัน
มาได้แล้ว
พี่ก็อยากไปช่วยน้องเล่นเหมือนกัน เล่นเมียน้องอ่ะ
อินแล้วอ่ะอินอ่ะอยากเล่นอ่ะ
พี่ก็อยากช่วยน้องพี่ก็อยากช่วยน้องเล่นเหมือนกันเล่นเมียน้องได้ไหมอ่ะ
ผมไฟอยากเฉินอ่ะ
บอกผีบ้า
พี่ก็อยากเล่นเหมือนกันนะเล่นเมียน้องอ่ะ
เออ
ให้กำลังใจพี่ตอนหน่อย
ทีสุดท้ายเฮ้ยปลุกไอ้ตอนหน่อย
พี่ตาสู้ๆ
ครับสู้ๆนะครับลากโอซี
ให้กำลังใจเพื่อนด้วย
มาแล้วมาแล้วเพื่อน3 นาที3 นาทีจะบอกแล้ว
โอเคโอเค
ดูสาวเป็นไอดอล
พี่ต่อสู้ๆนะครับ
ตอนมึงดูไอรีสอร์ทกับย่าหวานในทวิตดิ
พรุ่งนี้ stream ไหมคะ
เข้าไปดูแป๊บนึงดิ
เออได้
กำลังจะโดนแล้วนะ
อุ้ย
โดนเหี้ย
เพื่อนเชื่อกูโฟกัสก่อน2 นาทีมาแล้ว
ซอมันเป็น
เอาแบบเอา mood ให้มันแบบอยากชนะก่อนเพื่อน
กูดูหินแล้วกูมีพลัง
เออเดี๋ยวมึงเดี๋ยวค่อยกลับไปดู
IC ปากหมายังไง OC ก็ปากหมาอย่างนั้นเลย
ไปเลิกดู
ชอบแหลมนะชอบแหลมตามเต็มเลยเมื่อกี้มันอยู่ข้างหน้าเราเป็น10เลย พี่มันอยู่ข้างหน้าเราเป็น10เลยเงินฟรีเงินฟรีแทงเลยแทงเลยชิวๆชิวๆชิวๆมันมาแล้วข้างหน้าเราเต็มเลยนะ รถมันเยอะกว่าเราอีกนะ
ตอนหากำลังใจอยู่ตอนหากำลังใจจากหีอยู่แป๊บนึง
ได้แล้วได้แล้วมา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 
ฟังกูฟังกูฟังกูเปิดปั๊มนะไอ้บาสเปิดปั๊มนะเราไม่ต้องให้รอให้มันทันมานะ
ไอ้หลุยมันอยู่เลนไหนอะเลนเส้นเราเหรอ
ขี่ข้างหน้าไปเจอเลย
ฟังกูนะเล่นแค่เลนซ้ายนะเล่นเลนเดียวนะเล่นแค่เลนเดียวนะไม่ต้องหลุดไปเลนนู้น
ไหวไหวไหวมึงหิวก็หายชัยชนะหน่อยนะเว้ย
บังลีโอ
เล่นแค่เลนนี้เล่นแค่เลนนี้ไม่ต้องหลุดไปเลนนู้นเล่นแค่เลนนี้นะเล่นแค่เลนนี้เท่านั้นนี่เลนนี้เท่านั้น
ทำไมรถมันเยอะกว่าเราวะรถมัน
เออมันนั่ง
มึงกลัวหรือเปล่าเนี่ย
หลุยดู
มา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  MD มึงฟังกู MD วันเนี้ยเป็นวันชัยชนะของเราเว้ยเราจะจบภายในวันนี้เพราะฉะนั้นแล้วมึงฆ่ามันให้หมด MD สู้ไม่สู้ ชนะเลี้ยงกะลี
เฮ้ยนาทีเดียวนาทีเดียว
นาทีเดียวมึงเตรียมออกรอเตรียมหมุนรอเตรียมหมุน
ขยับหน่อยบัตรสักขยับหน่อยกูจะดูว่าใครเหมือนไหม
เล่นแค่เลนนี้นะฟังกูเล่นแค่เลนนี้นะย้ำ
ช้าช้า
ด่ากูหน่อยนะด่ากูหน่อยนะ
ย้ำนะเล่นแค่เลนนี้นะเพื่อนย้ำนะ
ช้านะเล่นแค่เลนเรานะเลนเราพอนะไม่ไปเลนไหนนะ
เล่นดอกไปอยู่เลย
ชุบแล้วรีบกลับมาเลนคืนนะ เล่นรวมกันนะเล่นรวมกันเล่นรวมกัน
20ยัง20ยัง
ไม่มีคนมา
ด้วยด้วยกูด้วย
ฟังกูนะเราเล่นรวมกันอย่าแยกนะอย่าแยก
ไม่มีคนเมอไม่มีคนเมอหนึ่งนาทีนะหนึ่งนาที
ขับไปเลยได้นะมันอีก
ไปเลยไปเลย
แล้วทีละนิดมาทีละนิดมาเดี๋ยวแพ้กันทีละนิด
อย่าแยกกันนะลงเลยนะลงเลยนะ
เดี๋ยวแพ้ไม่ต้องรีบขับใจเย็น
เย็นช้าช้า
20แล้ว20แล้ว20แล้ว
ไปเอาบัตรเอาเลย
ไป
ไป
กูหน่อยด่ากูหน่อยด่ากูหน่อย
ไปไปฟังกู
ไอ้เหี้ยไอ้คุยไอ้กะลี
พอ
ตรงไปมันหนีขึ้นบนเมืองบน
มันหนีอย่าเข้าอุโมงค์อย่าเข้าอุโมงค์นะโยกเลนขวาเลนขวา
ขวา
ไปเลนขวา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 อย่าเข้าอุโมงค์
เกี่ยวได้เกี่ยวได้
ไปรอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อนเล่นตรงนี้เล่นตรงนี้
เบรกเบรกเบรกตรงแยก
มาเลนขวาเอ็มดีมาเลนขวา
ขยับรถเปิดไฟสูงเปิดไฟสูง
ก็ได้มึงห้ามเข้าอุโมงค์เล่นไม่ได้ถ้าอุโมงค์อ่ะ
ไอ้อุโมงค์เล่นได้อุโมงค์เล่นมีคนแคส
ตอนที่เราขยับรถฟังแค่พี่วัดได้ไหมอ่ะมันโอ้7-8 คนเลยนะกูเห็น
เย็นเย็นรอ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 ไม่ต้องรีบไม่มีอะไร
กันดีดีกูเห็นชนกันกระจายเลยเฮีย
ติดเล่นกันดีตั้งใจหน่อย
หน้ากากหน่อยหน้ากากหน่อย
รอรอเพื่อนเพื่อนแคส
เอาเพื่อนชิวๆมองหอนะสู้ๆทุกคนมองต้องมันหอนะ
จ้าจ้า
มันก็ไม่กล้าไฟกับเราตรงนี้หรอก
คุณดอกไม้สีชมพูสีทอง
หลุยหลุยหลุยเดี๋ยวตู้ตบนะ
ถ้าผมด่าแฟนหมอเกตว่า
ฮัลโหลแล้วอ่ะ
ฮัลโหล
แต่เลย
ฟังกูแป๊บนึงดิถ้ามันมึงเห็นมันอุ้มเพื่อนกำลังจะขึ้นรถอ่ะมันชอบเอาไว้ข้างหลังอ่ะมึงเอาเพื่อนก่อนเลยนะวิ่งไปเอาเพื่อนนะจะเล่นยังไงก็วิ่งไปเอาเพื่อนก่อน
มึงฟังนะถ้าสมมติกูกำลังจะเข้าแล้วกูเสียงหายกูแคสอ่ะไม่ให้มึงฟังพี่ฮันนี่นะเพราะพี่ฮันนี่นั่งกับกูให้ฟังว่ากูแคสอ่ะไม่ให้ฟังว่าแคสหรือไม่แคสไง
ให้ฟังแค่แคสเฉย
ไฟสูงมันยังตานะไฟสูง
ว่า
ปิดประตูด้วยเออ
เขาว่ารูปบุหรี่นี่มันด่าได้
หลุยเบาๆนะหลุยขอจริงๆพี่เหนื่อยอย่าให้เขามาด่าเลย
นี่เหมือนโง่
โอเคสอนอเมืองบนใช่ปะ
อันนี้อยู่ผมแอบอยู่
มันจะเราไปกักในธนาคารป่ะวะ
พี่เสียมายัง
ที่มันจอดรอกากีนังอ่ะจำได้ปะตรงไม้ตรงนั้นอ่ะ
ก็มึงก็มึงหิวก็ใช้มึงหิวก็หาย
พี่ในนะมีกี่คนอ่ะ
เมืองบนมีตัวมะพร้าวตัวนึง
ครบแล้วใช่ไหมอันนี้คือครบใช่ไหม
ไฟใหญ่ปล่อยไป
ใครลงรถใช่ปะ
พี่บัสเอาให้ผมหน่อยนะพี่แทงไป10 M
ครับ
ฮัลโหลเอาให้ผมหน่อยนะแทงไป 4M
ไอ้กัปตันพี่ตัง
มึงเอาแฮะมึงก็บอกวาววาวพวกมึงไม่เอาเลยนะ
ผมเสียงผมมีอยู่แล้วเสียงผมไม่เคยหายนะ
เอาให้กูหน่อยนะเว้ยชนะให้ 50M
เออพี่อย่างนั้นแหละ
เอาหน่อยเว้ยไอ้เหี้ย
เงินมาจากไหนเนี่ยเพื่อน
วันเอ็กเบ็ด
มีคนฟาร์มให้มีคนฟาร์มให้
โคตรไปเรื่อย
ใต้คอมเมนต์หรือเปล่าเนี่ย
เออแก๊งเราอ่ะกระชามาวันที่1นะอย่าลืมเติมกันด้วยล่ะใครที่ของไม่มีอ่ะ
โอเค
ฮัลโหลพี่
เติมไปรอบที่แล้วอย่าเกลือเลย
มีไหนรถสปอร์ตเบิร์กันไหมพี่เดี๋ยวไปเล่นเอามาให้
ไอโอชาดุมจะบอกแก๊งเลย
รถเขือ
ทุกวันนี้ยังแดกข้าวเหนียวอยู่เลยพี่
ฟังเขือมาแล้วเขือมาแล้ว
ไหนรถเขือ
CPU ชิบหาย
ไหนพี่เขือ
ไป
ไอ้รถไอ้เขืออยู่ไหนอะมึงหาใครที่รถไอ้เขือ
มีใครหายอีก
ไอ้แบ็คไอ้แบ็คไอ้แบ็ครอผมกำลังไปรับ
ทำไมแบ็คไปไหนอ่ะ
สอนอเมืองบนน่าจะ
เบิกรถก่อนไหมล่ะ
พี่เขือรถพี่อ่ะพี่ต้องใช้รถนะเว้ย
เออ เบิกไปพาวรถก่อนก็ได้นะ
เออ
อันนี้
ใจเย็น
ว่าข้างบนผมอยู่มะพร้าวแล้วนะ
พี่เขือรถอยู่หน้าพี่เขือ
เขื่อนั่งกับใครก่อนก็ได้นะพี่ว่า
ไกลสุดหรือเปล่า
ที่จอดอยู่คนเดียวนะ
หน้าสุดเลยหน่วย
ลงดิ
รอก่อนรอก่อนรอแบ็คใช่ไหมพี่ก๊อต
ฟังกูนะเอ้ยฟังกูแป๊บนึงถ้าไอ้เขื่อนั่งกับใครแล้วทีเนี้ยเราเข้าไปปุ๊บเราไปให้เขื่อเผาก่อนนะแป๊บเดียว
ได้แล้วพี่ได้รถแล้ว
ได้รถแล้วนะ
แบ็คให้เหรอ
แบ็คมายังแบ็ค
แบ็คมาแล้วมาขึ้น
มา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 แอนดิวก็เข้ามาแล้วเนี่ย
ไปขึ้นไป
ค่อยๆนะค่อยๆนะฟังอย่าติด
มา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 
เอาหน่อยนะเว้ยที่อ้วนจ่อย
ไฟเสียงมันแยง
เฮ้ย
ใส่หน้ากากด้วย
ฟังเสียงห้ามดับ
ไอ้จ่อย
มีเสียงตลอด
อ้วนไอ้สัตว์
แก๊งเราต้องมีเสียงตลอด
ไอ้เหี้ยหัวโล้นไอ้เหี้ยหมวกกันน็อกเต็มใบไอ้ควย
โอ้
เฮ้ยเบาเบา
ไอ้ชิบหาย
มึงใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ปากมีเสียงนะ
เดียวมันได้ยินไหมน่ะ
ไอ้เหี้ยมันด่า
ฟัง
ตรงนั้นที่กลางเยอะนะเล่นตรงกลางให้จบก่อนนะ
มาจอดตรงปั๊มมาจอดตรงปั๊ม
ใช่เอาจอดตรงปั๊มฟังบัสฟังบัส
พี่โหลใคร
ใครออกวออ่ะใครออกวออ่ะฮัลโหลใครออกวอเมื่อกี้คนนึงอ่ะ
ไอ้ใครอยู่ใกล้เพื่อนนะดูด้วยเพื่อน
ใครจะแคสมึงรีบพูดนะเว้ยว่าแคสแคสแคสอะ
เฮ้ยใครออกวอ
ไอ้เวลากูแคสกูพูดไม่ได้นะเร็ว
เฮ้ยกูถามว่าใครออกวอเมื่อกี้คนนึงอ่ะดูดิดูดิคู่ใคร
มึงจอดก่อนดิทางนั้นน่าจะเช็คอะเติมน้ำมันเติมน้ำมันเติมน้ำมัน
ก่อนไอ้กับตันลงซ่อมไอ้กับตันลงซ่อม
มา
ไอ้บาสมันหลอกด่าเราทาวินนั่นน่ะเติมน้ำมันนะพี่
ได้นะ
มันเขียนเอง
ควยเห็นเทสลาน้ำมันไม่เต็มเราไม่สบายใจว่ะขอไปเติมได้ไหม
เอ้ยเพื่อนเอ้ยทุกคนขึ้นรถลงรถใหม่รอบหนึ่งได้ปะรีวอ
ได้
รีวอหน่อย
โลโลได้ยินป่ะได้ยินป่ะ
ได้ยินแล้ว
ต้องรถนะ
เออว่ะไม่ได้ยินละ
พี่คิงฉลาดจังอ่ะ
เออฉลาดจัดเลย
เออฉลาดว่ะ
ไม่ลีโอ
ฟังนะ
เป็นไรลีโอน้อง
ยังไงเราก็
กูแคทเฮ้ยกูแคทไอ้เหี้ยเอ้ยแคทว่ะ
ใจเย็นนะไม่ต้องไป
โอ้แคทว่าเชี่ยดีกว่าแคทตอนที่โดนห่อ ขอกำลังใจหน่อยขอกำลังใจหน่อยเร็ว
เฮ้ยไม่มันไม่ได้เป็นที่เมืองมันเป็นที่นี่มันเป็นที่เน็ตมึงอ่ะ เฮ้ย
ผมเต็มที่อยู่แล้วครับ
เฮ้ยมาเหรอไหน
ไปขยับขยับเลยขยับเลยขยับขยับขยับเลย อย่าเพิ่งขับอย่าเพิ่งขับ ไปไปไป
มา
ไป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 
เป็นเขาวอแบบ
ช้าๆได้ไปเลยไปเลยไปช้าๆไอ้หลุยไปทันอยู่ไปช้าๆไป
ช้าๆนะ
ไปช้าๆไปช้าๆนะ
ฟังกู
ช้าดิ
เคลื่อนช้าๆมันจะได้ไม่แคสมันจะได้โหลด
ข้างหน้าไปอย่างไกล
เพื่อนตอนเขาไปกันเพื่อนไม่ต้องรีบเข้านะ รอรถ
ติดตลกกันนะมึงตั้งใจนะ
เดี๋ยวรถมันพังง่าย
ไอ้เบาข้างหลังอ่ะไม่มีนะ รถซ้ายบนใครรถซ้ายบนรถใครอ่ะ
กูเสียงดังไม่ได้แล้วนะรอบเนี้ย
กูเสียงดังได้นิดหน่อยนะแต่ไอ้หลุยไม่ได้นะ กูอาจจะพูดได้
ไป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 เลยไปเลยไป
แต่เสียงห้ามดับพอ
นิดหน่อย
ไม่ได้ยินเสียงคนในวอลเลย
บอลเลอร์ใครอ่ะ
เอานะเว้ยเอานะเว้ยเอานะเว้ยไปไปสู้เว้ยสู้
เอ็มดีซื้อไม่ซื้อ
สู้สู้สู้
ควายมาส่ง500ลงมาปั๊บกู
สู้สู้
กูที่
ใจเย็นเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นรอก่อนพอโฟกัสโฟกัส
ข้างหน้าเบรก
โฟกัสโฟกัส
มายังมาขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยมาแล้วมาแล้วขึ้นมา
เฮ้ย
ใครที่ไม่ยินเสียงไอ้บัสก็ มองรถไอ้บัสไว้แค่นั้นแหละ
ขึ้นมาขึ้นมา
เพื่อนเรารีบตามกันมาให้ทันหน่อยเฮ้ยเบรกรอหน่อย
ปั๊มเลยนะปั๊มเลยนะปั๊มเลยนะ
ปั๊ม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 เลยปั๊ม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 เลย
เข้าไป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 
เอ็มดีมา
ไม่ต้องรีบ
นี่ตามมาเฮ้ยนี่ตามมาปั๊มแล้ว
ปั๊มไปก่อนปั๊มไปก่อนปั๊มไปก่อนใจเย็น
ไม่ได้ยิงดิ
ไหนวะ
มึงเห็นรถสีฟ้าไหมเห็นรถสีฟ้าไหมรถกูอ่ะมึงเห็นรถกูไหมรถกูไหม
โฟกัสเลยตั้งสติตั้งสติเล่นตรงนี้เลยเล่นตรงนี้นะเอ็มดีตั้งสติเล่นตรงนี้นะเอ็มดีตั้งสติเล่นตรงนี้นะ
มารถกูมารถกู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 เลย
รถฟ้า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 
ลงรถกูเลยเลยลงเลย
ลงลงเขาสั่งลงแล้วเฮ้ยสั่งลงแล้วรถบัสสั่งลงแล้ว สั่งลงแล้วรถบัสสั่งลงแล้ว
บัสลงเลยบัสใครฟังอยู่อ่ะ
สั่งลงลงแล้วลงแล้วดิวลงแล้วลงแล้ว เขาลงมาดิมาดิ ไอ้ปืนตกปืนตกปืนตกไอ้ยี่นี่ตกไอ้ปืนยี่นี่ตกเฮ้ยไอ้ยี่นี่ตกมันตกตัวนึง เป็นเดินมันตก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 ไอ้ปืนมันนวดหน่อยดิปืนมันนวดหน่อยปืนมันนวดหน่อยเฮ้ยปืนมันนวดหน่อย ล่วงแล้วเอาดิ
อยู่ล้อหน่อยดิไอโฟมมึงยิงตัดล้อมึงดิ
อย่างเงียบเสียงอย่างเงียบ
พี่กดพี่กด
ไอ้หลังเดี๋ยวว่าจะยิงไฟดิ
ก่อนลีไม่ก่อนไอ้นิกกี้ลีกูนิกกี้นิกกี้ลี ส่งเพื่อนมาส่งมาส่งมาส่งมาเอ็มดีไหวแล้วไหวแล้ว ไอ้เอ็มดีเข้ามาหน่อยเข้ามาเอ็มดีไหวไหวไหวเอามาส่งมันมา เอ็มดีเร็วเร็วกินเยอะกินเยอะโอ้ยสวย
ไอ้มึงทำอะไร
ไหวไหมยิง
กูจะไม่กูจะไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอ็มดีเข้ามาตรงกลางหน่อยเอ็มดี
มาเพื่อนไป
โถมมาตรงกลางหน่อยเฮ้ยใครอยู่รอบนอกอะโถมมาตรงกลางหน่อย
พี่จอดมา โอเค
ไปแล้วคือแล้วคือแล้ว เฮ้ยมาเอาเพื่อนไปอุ้ยเอาเพื่อนมาชุบจอยจอย
อย่ารู้มันเยอะเกินอาสามสี่ตกอาสามสี่ตกอาสามสี่ตก
ศพให้กูถือศพให้
มึงฟัง
มาเอาเพื่อนไปมาเอาเพื่อนเราไปนะมาเอาเพื่อนไปนะ
อาสามสี่อาสามสี่
เกิดหลังมันเกิดอย่างเดียว
เออเดี๋ยวเห็นแล้ว
เอา
เฮ้ยเอาเพื่อนดึงเพื่อนดิดึงเพื่อนดิ
เฮ้ยดันมานี่ดันมาหน่อยดันมาหน่อยมันหมดแล้ว
ไปคุยอะไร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 ไม่ไหวอะไรไม่ไหวอะไร
มันหมดแล้วนะมันหมดแล้วนะ
มึงอาจจะหมด
แก๊งมึงอาจจะหมดไอ้เหี้ย
มึงอาจจะหมด
มึงอาจจะหมด
ตายนะเพื่อนกูไม่ตายนะกู
หมดเหี้ยอะไรหมดเหี้ยอะไร
มันจะหมดแล้วนะ
มึงไม่ดี
หมดเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
มึงจะหมดแล้ว
แก๊งมึงอาจจะหมดไอ้เหี้ย
พี่บอยเอามาพี่บอย
มันเกิดมันเกิด
ไปไปไปเรามันรู้ไปไป
เพื่อนเราเป็นอะไร
มันไม่ไหวแล้ว
มันไม่ไหว
ไอ้เหี้ยเนี่ยมันไม่ไหวแล้ว
มึงไม่ไหวแล้ว มึงไม่ไหวแล้ว มึงจะไม่ละ
เออรถมันไปรถมันไปสวยสวยสวย
เยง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 
ทำเหี้ยอะไร
ได้อะไรกูล็อกรถ
หมดป่ะมึงหมดป่ะไอ้เหี้ยเสียตลอด
ทำเหี้ยได้กูถามดิ
มึงทำเหี้ยอะไรไอ้เหี้ยเสียตลอด
ทำเหี้ยอะไรมึง
ลุงปิดมาดิลุงปิดมาดิ
มึงทำเหี้ยอะไรได้
ฮัลโหลมันจะหมดแล้วไอ้เหี้ยเสียตลอดมึงไหวไหมมึงจะเหี้ยอะไรมึงแม้ทำเหี้ยอะไรมึงแม้ทำเหี้ยอะไรสัตว์มึงแม้ทำเหี้ยอะไรเด็กเหี้ยไอ้เด็กเหี้ยจะแม้ทำเหี้ยอะไรแม้ทำเหี้ยอะไรเด็กเหี้ย
เป็นเหี้ยเป็นเหี้ยเป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรสัตว์
มึงไหวไหมเด็กเหี้ย
ดิมึงเอามาดิ
เอาตัวมันมาดิเอาตัวมันมาดิเอาตัวมันมาดิ ไอ้ยี่นี่เกิดไอ้ยี่นี่เกิดไอ้ยี่นี่เกิดมาช่วยกูดิฮัลโหลไอ้ยี่นี่เกิดไอ้ยี่นี่เกิดฮัลโหลเพื่อนฮัลโหลตบมือกูเกิดตบมือกูเกิด มือกูเกิด
มึงปล่อยทิ้ง
ฮัลโหลเสียตลอดกูเห็นเสียตลอดไอ้เหี้ย
มึงไปไหนเด็ก
ไหวไหมไอ้เหี้ยมันจะไอ้เหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ยบ้าไอ้ควายไอ้เหี้ยควายมึงควายมึงไอ้โนเนมฮะเป็นเหี้ยมึงฮะไอ้เหี้ยนิวเจนเป็นเหี้ยอะไรมึง
ไอ้เหี้ยอะไรเสียตลอด
ควายมึงควายเหี้ยอะไรปารีสไอ้ตัวไอ้เหี้ยนิวเจนไอ้ตัวเกาะไอ้สัสไอ้ตัวเกาะควายอะไรเหี้ยเกาะโนเนมเหี้ยอะไรมึงไอ้สัสไอ้นิวเจนกูก่อนมึงไอ้ควาย
ขึ้นมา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 
มานี่ปล่อยไปนี่มากูเองไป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 
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
ไปเลย
ใจเย็นนะใจเย็นนะศพไปศพไปศพไป
ขึ้นมา
ศพไปใจเย็นนะเพื่อนใจเย็นนะ
ไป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 
ผมมันเอาออกเอาทิ้ง
หักขวาหน่อยสวยน้องเฮ้ยจอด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 ตัวนี้ใครไม่รู้โอเคได้อยู่ได้อยู่
โอ้โห
แป๊บนึงนะ กลัวแม่งรู้ดีว่ะแป๊บนึงขอแยกแป๊บนึง
ได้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 รออยู่
โอ้มันเอาศพเพื่อนเราออกมา โอ้
ใช่พี่สายฟ้าเปล่าวะแม่งชอบปลอมกัน
เออตรงนี้ตรงนี้นะตรงนี้ สวย
โอ้โห
อีกศพหนึ่งพี่ละ
บึ้ม ไม่เมื่อกี้ผมล็อกรถปะ มันขึ้นปุ๊บผมล็อกปะ ล็อกทันแล้วนะเพราะว่าตอนมันขึ้นปุ๊บผมล็อกเลย เห็นปะ ถ้ามันลงรถมันก็ขึ้นไม่ได้แล้ว
พวกกูเสียไม่ได้เพราะกูกำลังของเกมพวกกู number one ทั้ง all night all day กูไม่สนใจ what you say what you say ทางเดินของพวกกูมันมากกว่าคำว่านักเลงพวกกูกำลังไป สู้จนวันสุดท้าย SMD กูกำลังใช้ พวกกูกำลังไฟไม่ว่าจะไปที่ไหน yeah.